อี พี หกนะครับเรื่องเล่าคืนนี้นะครับเรามาต่อกันที่สถานธรรม ลานเมืองเก่าโบราณนะครับก็ซึ่งอยู่ห่างจาก บ้านร้างอาถรรพ์ไม่ไกลนะครับห่างกันอยู่ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงที่ ที่เป็นสถานวัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วผมก็มากราบนมัสการนะครับท่านพระครูปลัดสวงนะครับเพื่อมาขอความเมตตานะครับเพื่อเล่าประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้และโครงกระดูกหรือวัตถุโบราณเก่าๆ ที่อยู่ณตรงนี้นะครับแล้วขอกราบขออนุญาตเข้าเยี่ยมชมพาท่านผู้ชมและแฟนเพจแฟนรายการของเรื่องเล่าคืนนี้เพื่อได้รับชมรับบารมีนะครับเพื่อบอกต่อเป็นสะพานบุญให้ ท่านผู้ชมผู้มีจิตศรัทธาหรือท่านที่จะมาเข้ากราบ มาเที่ยวเยี่ยมชมหรือมา มาร่วมปัจจัยในการสร้างบูรณะเทวสถานที่วัดแห่งนี้ครับขออนุญาตขอความเมตตาจากท่านพระครูครับ สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ในเขตของ หมู่บ้านไหมครับหรือว่ายังไงครับ
มันเป็นเขตของหมู่บ้านบ้านเตาขนมจีน
ครับ
แรกเริ่มก็เป็นบ้านเตาขนมจีนมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ขณะนี้ก็ได้มาพักอาศัยอยู่สถานที่ ริมชายป่าของวัดเขาสมโพธิ พอซึ่งเป็นเป็นวัดเก่าวัดแก่อยู่ด้านในอีกประมาณสักสามร้อยเมตรไอ้สามร้อยกิโล
ครับ
โอ้ผิดละ ประมาณสามกิโล
ครับ
และทีนี้ก็ มารักษาคนป่วยอยู่ที่นี่ เป็นเวลาสองปีเศษและปัจจุบันนี้ก็ก็รักษาคนป่วย
ครับ
ด้วยโรคมะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาต แบบเบาหวานนี่ก็จะให้หายขาดไม่ขาดเบาหวานแต่ก็ต่อเนื่องไปได้ นอกนั้นก็จะเป็นวิธีการเหยียบไฟมากกว่าที่ว่าพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าที่คนที่จะมาอยู่นี่ก็ได้มารักษาคนนี้เนี่ย ถึงมาเห็นพวกกระเบื้องเศษกระเบื้องแตกเก่า ก็เลยมาคิดว่ากระเบื้องนี้ก็เลยไปเอาที่กรมศิลป์ กรมศิลป์เขาก็บอกว่าเป็นร้อยๆปี เขาก็เลยมาตรวจสอบดูว่าของที่นี่เขาขอลงทะเบียนก็ให้เขาลง
อืม ครับ
แล้วเขาจะขอไปก็เลยไม่ให้เขาไปบอกว่าที่นี่ก็จะไว้ลูกหลานได้ศึกษากันต่อไป
ครับ
ก็เลยถึงเก็บโครงกระดูกเก่าแก่เป็นพันๆปีเนี่ย ก็พวกพวกหินหินเก่าหินแก่และเป็นลูกปัดลูกแก้วอย่างเงี้ย
ครับ
เก็บไปเยอะเอาไว้ให้ลูกหลานได้ชมกัน
ครับ
เพราะเห็นเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้ให้ชมกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็มามาที่หลังก็จะได้เห็นแปลกหูแปลกตาไปตอนนี้ก็อยากจะวิงวอนผู้มีศรัทธาก็อยากจะทำหลังคา หรือทำตู้กระจกหรือทำห้องกระจก
ครับ ครับ
ทำไว้ให้ตรงที่ที่เจดีย์กำลังสร้างได้สองชั้นละ
อ๋อครับ
กำลังคอยศรัทธาจากญาติโยมอยู่
ครับ
ได้เงิน นิดเงินหน่อยก็ค่อยๆซื้อค่อยๆทำไป
ครับ
พอได้เขาให้เขาได้อยู่ร่ม
ครับ
บางช่วงก็ที่มีอยู่ร่มแล้วนี่ก็เป็นกุฏิแม่ชีไว้ปฏิบัติธรรม
อืม
วันเสาร์ที่เขาจะปฏิบัติตามลานลานโขดหินนั่นแหละ
ครับ
ไม่มีที่ที่พักที่อาศัย
ครับ
ก็อาศัยคอยให้ลูกๆและหลานเขามาเยี่ยมชมกันพอได้นิดได้หน่อยก็ได้ซื้อหินปูนทราย มาทำกัน เนี่ยก็ก็คุณโยมอยากจะดูอะไรอยากจะทราบอะไรถามได้เลยนะตรงนี้
ครับ
แต่ว่าอันไหนเป็นอันไหนพอบอกได้
ครับ อ่าผมก็ขออนุญาตนะครับขอความเมตตา อ่า อ่าองค์แรกเลยครับอ่าองค์สีดำอะครับไม่ทราบว่าคืออะไรครับองค์สีดำที่อยู่ด้านในครับ
เนี่ย
ความใหญ่ๆอ่า ใช่ครับ
โอ้นี่เป็น พระสารีริกธาตุนำมาจากประเทศเนปาลจ้ะ
อืม
น้ำหนักสี่โลครึ่ง
ครับ
น้ำหนักสี่โลครึ่งแต่อยู่ที่เจดีย์ก็สามโลเจ็ดขีด
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ที่นำมาจากประเทศเนปาล แต่ที่อยู่ใน มหาเจดีย์ก็เป็นสีน้ำเงินแต่นี่จะเป็นสีผักปัง
ครับ อืม
เป็นสีผักปัง
ครับ อ๋อมีนะอ่าก็ยังขาดตู้ขาด
ยังขาดตู้ใส่จ้ะ
อ่าครับขาดตู้ใส่นะครับ แล้วอย่างที่อ่าอย่าง วัตถุโบราณของเก่าๆนี่ส่วนมากที่ที่ขุดขึ้นมาเจอนี่คือนิมิตหรืออะไรยังไงครับ
ก็นี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นห้องน้ำจ้ะ
อืม
เพราะว่าจะไม่ได้ตั้งใจขุดของที่นี่จะไม่มีการขุด
ครับ
เว้นไว้แต่ว่ารถไถเขาไถเจอมันกิ้งตามรถไถเขาก็เอามาถวาย
อ๋อ ครับ
อขอบิณฑบาตแก่เขา
ครับ
และส่วนมากถ้าว่าสมบูรณ์แบบเนี้ย ก็จะขุดจากห้องน้ำพอรู้อย่างนี้ปั๊บเราจะค่อยปัดเอาเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์นะนะ
อืมครับ
ค่อยๆปัดทีละชิ้นละชิ้นเนี้ยแต่สมบูรณ์มาก
ครับ
เพราะมันมันความหนาก็เหมือนกับรังผึ้งอ่ะ
ครับ
ความหนาความหนาของศพคนสมัยก่อนนะ
ครับ
มันมีตั้งแต่เจ็ดศอกคืบ หกศอกอย่างต่ำสุดก็ห้าศอกคืบ
ครับ
แต่ตรงนี้ก็เอาให้ดูพอเป็นคร่าวๆ แต่ถ้าอยู่ใต้ถุนเจดีย์ก็อาจจะดูได้ดูหมด
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังขาดตู้ปัจจัยใส่
อืมครับ ผมขออนุญาตท่านพระครูอีกชิ้นหนึ่งครับพอดีเมื่อกี้เห็นขึ้นชื่อว่าเตาขนมจีนนะครับ
เตาขนมจีนแต่เตานี่จะอยู่ด้านบนห่างกันประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ครับผม
อ่าอยู่ด้านบนเป็นเตาเป็นเตาหิน
ครับ
มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่น
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้ก็เลยทำ ไอ้ฝาครอบไว้เอาไว้ปิดเปิดไว้เขาเอาไว้ทำน้ำมนต์กันนะ
ครับ
อ่าเป็นเตาขนมจีนเตาเก่าแก่มากลึกเป็นเม็ดอย่างน้อยก็ไม่ไม่ไม่เกินสามเมตรนะ
ครับ ครับ
แต่มองเห็นทะลุหมด
อื
แต่ขนมจีนเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ถ้ำอยู่ที่สถานลานธรรมตรงนี้
ครับ
อ่าตรงที่กำลังที่มาเยี่ยมชมนี่จะเป็นขนมจีนแบบนี้จ้ะ
อ๋อเป็นหินนะครับ
อ่าเป็นขนมจีนกลายเป็นหินละ
อืมเป็นเส้นเป็นหินเลยครับ
กลายเป็นหินแล้วนะจ๊ะ
ขออนุญาตกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับให้แฟนเพจแฟนรายการท่านผู้ชมเขาได้เห็นนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากมาเห็นของจริงนะครับก็สามารถมาได้ที่ตำบลหนา บัวชมนะครับอำเภอ ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับสามารถเดินทางมาได้นะครับเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวก่อนจะสิ้นรายการเดี๋ยวผมจะอ่าให้เบอร์โทรที่วัดไว้เผื่อผู้มีจิตศรัทธาอยากมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต ท่านพระครูนะครับอันนี้ก็คือวัตถุโบราณเก่าๆนะครับที่ยังขาดตู้นะครับที่จะใส่รองรับเพื่อไว้ให้ญาติธรรมหรือลูกหลานไว้ได้ดูนะครับตรงนี้
นี่เป็นสำริดขัดแล้ว
ครับผมขออนุญาตเอากล้องซูมเข้าใกล้ๆครับกับวัตถุมงคล
อันนี้ สำริดขัดแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ขัด
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ขัด สำริดล้วน
ขออนุญาตกล้องซูมเข้ามาใกล้เลยครับ นะครับวันนี้ถ้าจะให้ท่านพระครูเล่าทั้งหมดก็คงไม่จบครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราว
อันนี้จะเป็น
นะครับ
งาเก่า อาจะมีรุ่นสำริด แล้วก็รุ่นงาช้าง แล้วก็ รุ่นเหล็กอ่าอันนี้รุ่นรุ่น รุ่นงาช้างไปแล้วอันนี้รุ่นเหล็ก เป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นเหล็ก อ่าเป็นเสียมเหล็ก แล้วทีนี้ก็ รุ่นสองก็จะเป็นรุ่นสำริด จะเป็นรุ่นสำริดอย่างนี้ รุ่นสองเป็นรุ่นสำริด ออกจากสำริดมาก็จะเป็น ชุดหลังสุดเลยก็จะเป็น เป็นขวานหิน ขวานหินแล้วก็หอยสมัยเก่าเป็นกำไลหอยนี่เขาเรียกว่ากำไลหอย นี่เป็นกำไลหอย นี่เป็นกำไลสำริดอันนี้เป็นเป็นขวานหิน เป็นขวานหิน ซึ่งทางกรมศิลป์เขาได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วของทุกชิ้น
อืม
จะไม่มีรั่วไหลไปไหน
อ๋อก็มีตัวเลขอ่าที่ระบุ
มีตัวเลขไว้ทุกชิ้นส่วน
ครับ
แล้วก็จะเป็นตะกรุดหิน ตะกรุดกลายเป็นหินละ
อืม
กลายเป็นหิน
ผมขออนุญาตอ่าสอบถามอีกสององค์ครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆนกหรือเป็ดอะครับพอดีผมเห็นมานานแล้วผมขออ่าผมขอ
โอ้นี่มันเป็นดูแล้วก็กะโหลกสันนิษฐานว่ากะโหลกของคนของคนไทยแล้วก็ฝรั่งไม่เหมือนกัน
คือไม่ใช่นกใช่ไหมครับ
อันนี้นก นกนี่เขาจะเอาไว้หนุนหัวฝรั่งเป็นเป็นศพฝรั่ง
อ๋อ
เพราะหัวยาวๆกันกับหัวคนไทย
ครับ
อันนี้เขาใช้ใช้หนุนหัว แต่ถ้าว่าเราขุดลงไปปั๊บเนี่ยถ้าเจอหม้ออย่างเงี้ย เจอหม้ออย่างเงี้ย ถ้าอยู่ด้านหัวเนี่ยเขาจะหันไปทางเดียวกันแต่ถ้าเจออยู่ทางเท้าเขาจะนอนไขว้ ประเภทอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนมากจะเจอแบบประเภทอย่างนี้เยอะ อย่างนี้เยอะ นี่ก็ สันนิษฐานดูว่า กรมศิลป์เขาบอกว่า ไอ้หม้อลูกเนี่ยถ้าว่าใครมี แก้วแหวนเงินทองให้เอาใส่ในนี้
ครับ
จะเป็นหอยบ้างจะเป็นพวกบอกว่าเงินเงินหอยอ่ะ เป็นเงินหอย
ครับ
เป็นเงินหอย แล้วก็จะมีลูกแว ถ้าเป็นคนทุกวันนี้เขาจะเรียกว่าลูกสะกด เนี่ยลูกลูกแว
อ๋อ อันนี้เขาโค้งคอหรือยังไงครับ
ก็ มันก็ส่วนมากเขาจะเอาเขียนอิวออกศึกไง
โอ้
เป็นลูกสะกด
ครับ
เป็นลูกสะกดกันตัวเนี้ยแต่พอพูดถึงว่าถ้าว่าถาม ราคาก็เม็ดนึงก็ตกประมาณเก้าร้อยบาท ไม่ถึงพัน เนี่ยแต่ก็ลูกหลาน ไม่ต้อง
ครับ
เอาไปก็เอากลับมาคืน
ครับ
เออกลับมาคืนก็นี่ไม่ได้หวงอะไรสักชิ้นเลยของที่เป็นเป็นวัตถุโบราณที่เนี่ยไม่ได้หวงเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้หวง
ก็ไว้ลูกหลานได้เยี่ยมชมเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นพวก กวางเก่ากวาง
อ๋อกระดูกกวาง
อ่าปูกวางแล้วก็จะเป็นพวกเศษหอยที่ เป็นกำไลหอยอ่ะ กำไลหอยอันนี้เป็นกำไลเหล็ก อันนี้เป็นกำไลสำริดอันนี้เป็นกำไลปอกคอ กำไลปอกคอ อันนี้เป็นกำไลเหล็ก กำไลเหล็ก แต่นี่เป็นกำไลแขน แต่เวลาใส่ก็เขาจะใส่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ใส่ตั้งแต่เด็กแต่ถ้าว่าโตมาก็จะใช้ถุงพลาสติกสวมมือแล้วก็สอดเข้าไปได้
ครับ
เป็นกำไลเหล็ก
แล้วที่อ่ะเป็นชั้นๆที่วางเรียงกันเยอะๆครับทางทางฝั่งด้านนู้นครับอ่าด้านนู้นไหมครับที่ใช่ครับคืออะไรครับ
เนี่ย นั่นนะ โอ้นี่เป็นเป็นกามช้าง
อืมตามช้างนะครับ
เป็นกามช้างเลยอีกอย่างนึงก็ถ้าเรียกง่ายๆคือเป็นฟันช้างอย่างเงี้ย
โอ้
กลายเป็นหินเลยจ้ะกลายเป็นหินละ
ครับ
ไอ้ไอ้ที่ขาวๆมันขัด ขัด
ครับ
จะเป็นของ รุ่นนี้จะเป็นของ เมืองละโวของเราทั้งนั้นแหละ เมื่อก่อนเป็นแต่เป็นเมืองละโวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เมืองละโวเป็นเมืองลพบุรีแล้ว
ครับ อ๋อเมื่อก่อนเมืองเก่าเนาะมันมันอยู่ในเขต
อ่าเมืองเก่าเมืองแก่เมืองละโว
เมืองละโวปัจจุบันก็ขึ้นว่าเป็นเขตของจังหวัดนครอ่านครสวรรค์เมืองละโวคือนครสวรรค์
ลพบุรี อ่า อ่านครสวรรค์
ครับแต่ปัจจุบันได้แยกออกมาเป็นอ่าจังหวัดลพบุรีนะครับ
อ่าใช่ใช่
อ่าอย่างกรมศิลป์เขามาดูนี่เขาพอจะบอกอายุปีได้ไหมครับว่าประมาณกี่ร้อยปีมาแล้วครับที่วางอยู่ต่อหน้าท่านพระครูครับ
โอ้นี่พันกว่าปีจ้ะ เขาบอกพันกว่าปีแต่ละชิ้นเนี่ย แต่ชิ้นแบบเนี้ย เขาจะคัดอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์น่ะเขาจะเอามาเช็คความกว้างความยาวความหนา
ครับ
ความสูง
ครับ
แล้วทีนี้เขาจะเอาเข้าเครื่องวัดอีกทีนึงว่ามัน มันจะอยู่นานขนาดไหนความชื้นดูวัดดูความชื้นอีกทีนึง
อ๋อคือบอก ครับคือบอกอายุของแต่ละชิ้น
อ่าบอกอายุออกมาแต่ละชิ้น
ครับ
แต่นี่มันจะเป็นอยู่สถานที่นี่ที่เดียวมีเนี่ยมันจะหนาตั้งแต่ โครงกระดูกเก่านะมาตลอดเนี่ยเป็นหนาเป็นรังผึ้งไงนะ
ครับ
หนาเป็นรังผึ้งเลย
ผมก็ขอบอกญาติธรรมนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านสายบุญสายบารมีนะครับ สามารถเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมและกราบนมัสการนะครับกราบมาไหว้กราบขอพรหรือจะมาร่วมบุญในการสร้าง นะครับถวายตู้ นะครับเพื่อวางวัตถุมงคลของโบราณนะครับสามารถเข้ามาติดต่อท่านพระครูได้เดี๋ยวผมก็จะขอนิมนต์นะครับอ่าเที่ยวขอ อนุญาตที่เที่ยวชมอ่าพา พาญาติธรรมหรือพาแฟนเพจดูรอบบริเวณวัดครับ
อ่า
โอกาสขออนุญาตท่านพระครูครับขอขอนิมนต์ด้วยครับ
ออกตรงไหน ตรงไหน
อันนี้คืออะไรครับท่านพระครูครับ
อ๋อนี่ขนมจีนที่เอาขึ้นจากในถ้ำมันจ้ะ
ตรงนี้ อ่า
ขึ้นจากในถ้ำเนาะ
อ่าเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอไฟขอไฟทางรายการส่องให้ท่านผู้ชมได้ ชมอ่า ขนมจีนโบราณที่เป็นหินหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไฟส่องนิดนึงนะครับ อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือขนมจีนที่กลายเป็นหินนะครับ
กลายเป็นหิน
อืมนะครับ
อ่าต้องดูดูดูตรงนี้จะชัดเจนเลย อ่าเป็นเส้นเส้นเส้นมันอยู่นะเป็นเส้นเส้นขนมจีน
ขออนุญาตไฟส่องหน่อยนะครับ
อ่าเป็นเส้นขนมจีน
อ๋อเป็นขนมจีนนะครับ
เส้นขนมจีน
น่าจะพันกว่าปีได้นะครับ ที่เป็นหินได้ขนาดนี้นะครับ
โอ้นานมากก็เราเกิดแล้วไม่รู้ว่าไปเกิดอยู่ที่ไหนกัน
นี่นะครับอ่านอ่ะอ่ะ
<laughs> เป็นตัวเน่าตัวหนอนตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ครับดูนะครับจะเป็นเส้นขนมจีนนะครับ ที่กลายเป็นหินนะครับ
อ่า อ่า ทุกวันนี้ก็ ถ้ามีศีลธรรมแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากจะอยู่ยงคงกระพันเหมือนก้อนหินเนี่ยจ้ะ
ครับ
อ่า
ครับ
ก็คิดดูแต่แค่ว่าพวกตะกรุดเนี่ยตะกรุดยังกลายเป็นหิน อ่าตะกรุดยังกลายเป็นหินผ้ายันยังกลายเป็นหิน
ครับ
อ่าจะมีพวกหอยพวกแมงกะบี้หรือว่าตะกรุดหินเนี่ยทั้งนั้นเลยจ้ะนี่จ้ะนี่
อืมครับ
เห็นชัดเจนเลยครับ อันนี้ข้าวสารเมื่อสงครามแตก อ่าเมื่อก่อนเขาก็เลยก็ไปไม่ทันเขาแล้วข้าวสารนี่ทิ้งกองไว้กลายเป็นหิน เป็นเป็นข้าวสารข้าวเหนียวกำตะกงตะกรุดก็เลยเอาไปไม่ได้ก็เลยทิ้งไว้ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อครับ
ทิ้งกองไว้กับพ่อข้าวสารหิน อันนี้เป็นเป็นข้าวสารขาว
ครับ
อันนี้เป็นข้าวสารขาวแล้ว เป็นข้าวสารขาว ก้อนน้ำหนักก็ห้าสิบกิโล ก้อนหนึ่ง
อืม แล้วอย่างเศียรพระพุทธรูปนี่ก็คือเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
อ๋อเพิ่งทำมาใหม่วัตถุไอ้บรรจุวัตถุมงคลไว้
อ๋อครับ อืมสาธุครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้ครับขอท่าน ท่านพระคุณแนะนำนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ ไม้ไม้ตะเคียนกลายเป็นหิน
อืม
อ่าไม้ตะเคียนกลายเป็นหิน แล้วก็ไม้สักกลายเป็นหิน อันนี้ไม้สักกลายเป็นหิน เพราะว่ามันจะอยู่แหล่งนี้มันแหล่งนี้มันมันกว้างขวางอันนี้มันเป็นเล่ อ่า เล่เป็นเล่สำริดที่ว่าเป็นวัตถุดิบ
ครับ
อ่าวัตถุดิบ อันนี้มันเป็นเป็นเป็นไม้ประดู่กลายเป็นหินละ อันนี้ของที่นี่ทั้งนั้นล้วนๆเลย
ครับ อันนี้คือกรมศิลป์เข้ามาดูแล้วเรียบร้อย
อ่ามามาดูแล้วจะมาดูแล้วจ้ะ
ครับ อ่านี่
กรมศิลป์เข้ามาดูตรวจเช็คดูหมดละ
อ๋อกรมศิลป์ครับ ก็คือมีการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะครับ
อ่าลงทะเบียนไว้เรียบร้อยจ้ะ
ครับ แต่ที่ตั้งโชว์อย่างนี้ก็คืออ่าท่านพระครูท่านเอาไว้ให้ญาติธรรมนะครับ ท่านผู้ชม ผู้มีจิตศรัทธาสายบุญสารมีนะครับ ที่เข้ามาตรงนี้เพื่อได้ดูนะครับ ได้ดูได้ชม ได้ขอพรนะครับ อ่ะ เราดูดอกนี้นะครับ
อันนี้เป็นก้อนเดียว ร้อยสิบสี่โล ก้อนเดียวร้อยสิบสี่โล ข้าวสารข้าวสารหินเป็นข้าวสารดำข้าวสารกำ
อ๋อ
จ้ะ เลยแกะเป็นรูปนี้ไว้เอาไว้เป็นรอยพระบาทจำลอง
ครับ
อันนี้เป็น ข้าวตอกพระร่วง
อืม
ที่กิ้งลงมาจากบนเขาเยอะเขาสมโพธิ
อืม
ข้าวตอกพระร่วง ทำเป็นแผ่นจารึกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้แต่ยังทำไม่เสร็จ
อืมครับ
ยังทำไม่เสร็จ
เดี๋ยวเราก็ตามตามท่านพระครูนะครับเดี๋ยวขอเยี่ยมชมสถานที่ก่อน
เจดีย์ที่จะทำขึ้นนี่ก็เป็นเป็นเจดีย์เก่าแก่แบบนี้จ้ะ
ครับ
เจดีย์เก่าแก่เป็นศิลาแรง อ่าเป็นศิลาแรงอยู่ชั้นบนอันนี้ได้ไปสองชั้นละ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าตามท่านพระครูนะครับเข้ามาดูสถานที่ เดี๋ยวรอบนอกก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูสถานที่กำลังก่อสร้างนะครับ
อันนี้จะเป็นหินพระธาตุใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อที่ออกข่าวที่ออกหนังสือ
อาที่ออกข่าวที่ลงหนังสือพิมพ์จ้ะ นี่พระธาตุกำลังเกิดเกิดได้ทุกวัน อันนี้กำลังเกิด น้ำหนักร้อยเจ็ดสิบสี่กิโล อ่าของจริงไม่ใช่ของไม่ใช่หินปลอมๆอันนี้รอยพระพุทธบาทจำลอง
ครับอ๋อที่ออกข่าว
แต่พระรูปรอยพระบาทจริงๆอยู่ด้านใน ความกว้างความยาวเจ็ดสิบห้าเซน อ่าอันนี้เอาวัตถุมงคลใส่ไว้
ครับ
ไอ้ทางนี้เป็นบ่อน้ำทิพย์ อ่านี่เป็นบ่อน้ำทิพย์น้ำจะไหลซึมอยู่ตลอด
อืมคือ
แต่นี่เอาปูนปิดไว้เพราะเราจะต้องทำด้านนอกให้มันเสร็จ
อ๋อคือระบูรณะก่อน
อ่าจะต้องค่อยๆบูรณะไปก่อน
ครับ เดี๋ยวเราตามติดตามท่านพระครูนะครับมาดูอ่า อาคารนะครับที่ท่านกำลังได้ก่อสร้างนะครับ เพื่อเก็บวัตถุมงคลของโบราณนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านนอกก่อนครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกหม้อไหสังคโลโบราณครับที่ท่านพระครูท่านได้เก็บรวบรวมมาไว้ที่ด้านนอกว่าพื้นที่สถานที่ยังไม่เพียงพอครับ ท่านพระครูท่านก็ได้เก็บรวบรวมไว้ด้านข้างก่อนครับ
แต่แตกๆนี่ก็ไม่ได้ทิ้งดอกเอาไว้ทำวัตถุมงคลบท บทไว้ทำวัตถุมงคลแจกลูกหลานที่มาเยี่ยม
ครับ
แต่ที่เอาขึ้นมาก็ยังไม่ได้แกะได้ล้างปล่อยสภาพเดิม
ขอนิมนต์ท่านพระครูครับ อ๋อฝั่งนี้ก็มีเหรอครับ
อ่าจ้ะ ล้อมรอบหมดเลย เพราะยังยังทำอะไรไม่ได้เพราะยังไม่มีที่เก็บ
ครับ แล้วก็ยังขาดปัจจัยในการสร้างนะครับท่านผู้ชมสามารถมาติดต่อมาร่วมบุญได้ครับ ห้องนี้เขาเรียกว่าอ่าที่ท่านพระครูเราสร้างนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับผมขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับ
ไอ้ตรงนี้เป็น เป็น พระธาตุศรีนารายณ์เป็นเจดีย์ศรีนารายณ์
ครับ
สร้างพระก่อน
ครับ
สร้างพระเสร็จแล้วก็ มาสร้างเจดีย์
ครับ
สร้างเจดีย์เสร็จเพื่อบรรจุ
อ่า
สรีระกระดูกโบราณ
ครับ